ครอบครัวกับเด็กและเยาวชน วันนี้มีประเด็นที่เราได้ติดตามแล้วก็ทางมูลที่หญิงชายก้าวไกลได้ให้ความช่วยเหลือมาก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวนะครับ แต่แน่นอนที่สุดวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าการที่เด็กคนหนึ่งซึ่งอยู่ เอ่อเรียกว่าเป็นกลุ่มที่บกพร่องทางสติปัญญาเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นคนที่มีความสำคัญที่จะต้องขึ้นสู่ศาลในวันพรุ่งนี้ มีคดีที่ที่อยู่ ในการพิจารณากำลังจะขึ้นสู่ศาลแต่เด็กคนนี้หายไป นะครับ เด็กคนนี้หายไปแล้ววันนี้คุณพ่อก็ได้มาที่นี่เพื่อร้องขอให้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะครับ ให้การช่วยเหลือ
ครอบครัวนะคะซึ่ง ประมาณสักสามสิบท่านนะคะมายื่นหนังสือกับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเพื่อที่จะให้ติดตามนะคะน้องเยาวชนนะคะที่ได้หายตัวออกจากบ้านไป กับคุณพ่อเนี่ยได้มาเมื่อเช้านะคะแล้วก็ได้ส่งพิกัดสัญญาณทางโทรศัพท์จุดสุดท้ายนะคะที่น้องอยู่เนี่ยให้กับทางท่านไปนะคะแล้วก็มีข้อเสนอที่เกี่ยวข้องนะคะที่อยากจะให้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมนะคะได้ มีกระบวนการในการติดตามแล้วก็คุ้มครองเยียวยาหลังจากนี้ด้วยนะคะถ้าน้องกลับมาแล้วก็รวมไปถึงกระบวนการฟื้นฟูครอบครัวทั้งครอบครัวด้วยเพื่อให้ผู้ที่ประสบปัญหาแล้วก็ครอบครัวซึ่งมีภาวะเรื่องของการถูกกระทำหรือว่าความหวาดกลัวจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเขาได้มีการฟื้นฟูในเรื่องของสภาพจิตใจรวมไปถึงการติดตาม หรือว่าประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะเพราะว่ากรณีปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวโยงกับหลายองค์กรหลายภาคส่วนในส่วนของกทมนะคะ
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็คงจะ อยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะครับก็คงจะ ดำเนินการนะอย่างรวดเร็วนะครับ ทีมไปดำเนินการตามที่ท่านขอมานะครับ แล้วในส่วน ต่างๆในกระบวนการ ช่วยเหลือเนี่ยเรา เรามีระเบียบนะครับในการช่วยเหลืออยู่รวมทั้งได้ประสานกับกรม สิทธิ และเสรีภาพในการคุ้มครอง พยานคุ้มครองเด็กแล้วก็ให้การช่วยเหลือต่อไป
นะคะเพราะเขาเป็นผู้บกพร่องทางสติปัญญานะคะ ตัวดิฉันเองก็เคยดูแลเคสอย่างนี้มานะคะทีนี้ถามว่าการ เยียวยาหรือการมีมาตรการนะคะที่จะ คุ้มครองให้เด็กได้รับสวัสดิภาพที่ดีกว่านี้นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่า อาจจะอยู่กับ คุณพ่อคุณแม่ซึ่งไม่มีเวลาดูแต่เราจะมีมาตรการยังไงนะคะที่จะ ช่วยเหลือให้เด็กได้รับความคุ้มครองที่ดีกว่านี้ยังไง